ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงกลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม ก็คือวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะพบเจอกับบางสิ่งที่แตกต่างกัน ท่านนั้นต้องใช้พละกำลัง หรือแม้แต่ท่านต้องใช้ความคิดความอ่านมากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น แบบที่ท่านนั้น บางเรื่องบางสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับไว ราศีสิงห์จะพบเจอบางเรื่อง สติถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ หรือแม้แต่ความคิดความอ่าน อย่ารีบร้อน อย่างนั้น ไม่เหลืออย่างแน่นอน สำหรับในตอนนี้ ชาวราศีสิงห์ได้รับอิทธิพลจากดวงดาว ซึ่งถือว่าอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่าน สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นั้น ดวงชะตาของท่านในกลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม ค่อนข้างที่จะมีลักษณะนิสัยของท่านนั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง โดยลึกๆแล้ว ชาวราศีสิงห์นั้น มีลักษณะเป็นผู้นำอยู่ในตัวชอบคิดต่าง หรือชอบคิดบวก ชอบคิดแก้ไข ยิ่งพบเจอกับปัญหาเฉพาะหน้าด้วยแล้วนั้น ท่านจะสามารถแก้ไขได้อย่างดีเยี่ยม แต่บางเรื่องบางสิ่งที่มองเป็นจุดอ่อนของชาวราศีสิงห์ก็คือตัวของชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนเกรงใจคนเป็นอย่างมาก ซึ่งในบางครั้งนั้นอาจจะทำให้ตัวของท่านเสียโอกาสดีๆ เสียโอกาสสำคัญ หลุดลอยออกไป หากต่อแต่นี้ไป ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านนั้นเปลี่ยนความคิดความอ่าน หัดเกรงใจคนอื่นให้น้อยลง เพื่อตัวเองมากขึ้น เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ตัวท่านจะพบเจอความท้าทายใหม่ๆที่เข้ามาในดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอน และเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ช่วงกลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์นั้น ทั้งหลายท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่าน ที่จะหมดความอดทนกับบางสิ่งที่ท่านตามหามานาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัว รวมไปถึงการงานคนรอบข้าง ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่ยอมเป็นเบี้ยร่าง จะไม่ยอมอีกต่อไป จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาดลจิตดลใจ ให้ชาวราศีสิงห์นั้น ทำเพื่อตัวเองมากขึ้น ก็ขอว่าในช่วงโอกาสมีโอกาสที่ท่านจะกระทบกระทั่ง มีปากมีเสียงกับคนใกล้ตัว ท่านนั้นจะให้ความสำคัญดี ในช่วงนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้สำหรับภาพรวม ชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนั้น ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ของท่านค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้งานนั้นอาจเกิดปัญหาติดขัดหรือล่าช้าได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของตัวท่าน หรือแม้แต่อารมณ์ของคนรอบข้าง ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไป มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงาน อาจจะโดนจากเพื่อนร่วมงาน จากหัวหน้า ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ระวังในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ในช่วงที่เรียกว่า มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีโอกาสที่ท่านนั้นเสีย ท่านจะมีบางสิ่งบางอย่างกล้าได้กล้าเสีย โอกาสที่ท่านนั้นจะมี ตัวท่านจะเป็นระมัดระวังการกระทบกระทั่ง ซึ่งมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ และในช่วงจากนี้ไป ราศีสิงห์ท่านระมัดระวังสภาวะทางอารมณ์ กับการบาดหมางกับคนรอบข้าง ราศีสิงห์ต่อจากนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้าหาท่านค่อนข้างมากเลยทีเดียว จะมีงานล้นมือล้นหน้า เวลาวันหยุดหรือเวลาส่วนตัวนั้นค่อนข้างที่จะน้อยลง ส่วนใหญ่แล้วท่านจะหมดเวลาไปกับการทำงานเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ผลที่ได้กลับมาราศีสิงห์นั้น ถือว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำโอทีการทำงานล่วงเวลา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านนั้นมีพิเศษเข้ามา ชาวราศีสิงห์จากนี้ไปดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะดียิ่งนัก และในช่วงถัดจากนี้ไป ราศีสิงห์ท่านใด ที่มีงานเสริมมีงานจ็อบงานพิเศษ จะมีคนติดต่องานเข้ามาในช่วงนี้มากกว่าปกติ และยิ่งคนที่ใช้ความสามารถในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน การแสดงงานโชว์ งานแสดงต่างๆ การออกงานอีเวนต์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีคิวงานเรียงรายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าในช่วงกลางเดือนมีนาคม จนถึงสิ้นเดือนนี้เป็นช่วงที่วิ่งเข้าหา มีงานรับมากเกินไป จะเกิดผลกระทบ จะเกิดผลเสียคิวงานก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี สำหรับการเงินราศีสิงห์ช่วงกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงปลายเดือนมีนาคมนั้น ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายขอให้ท่านระมัดระวัง ท่านดี ท่านจะเจอแบบกระทันหัน เงินเก็บระวังเงินสำรองของท่านให้ดี หรือในบางท่านก็อาจจะขอหยิบขอยืมเกิดขึ้น จะเกิดค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากการที่ท่านวางแผนไว้ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากตัวท่านเอง เครื่องใช้สิ่งของของท่านชำรุดเสียหาย หรือเกิดสูญหาย มีโอกาสที่ท่านจะต้องซ่อมแซม หรือซื้อเพิ่มเติมเข้ามา หรือแม้แต่ชาวราศีสิงห์จะพบเจอกับสมาชิกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนโหลน มีโอกาสที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินด่วน ก็จะเป็นความรับผิดชอบ ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ ก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน สิ่งของจำเป็นยานพาหนะต่างๆ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เป็นต้น มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับช่วงกลางเดือนมีนาคม ซึ่งในช่วงนี้วางแผนการเงินให้ดี ระวังที่ดูเหมือนจะฟุ่มเฟือย ระมัดระวังการใช้จ่าย ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป และช่วงจากนี้ไปการเดินทางไปยังต่างๆ ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านให้ความสำคัญ ย้ำสักนิด ระวังทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ จะตกหล่นสูญหาย หรือแม้แต่ตัวท่านต้องระวังการวาง ให้ดีมีโอกาสที่ท่านจะสูญเสียสิ่งของ มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในส่วนของรายได้ รายรับ จากการทำงาน จากรายได้ประจำ หรือจะมีโชคลาภ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกัน ชาวราศีสิงห์ดูเหมือนว่าดวงโชคของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ในทิศทางที่ดี ก็ยิ่งมีการเดินทางไปยังสถานที่ที่ต่างๆ ไม่คุ้นชิน โชคลาภติดไม้ติดมือกลับมา และการเดินทางของท่าน มุ่งหมายปลายทางไปเพื่อทำบุญ ทำทาน ไปร่วมพิธีงานต่างๆ มงคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญทำทาน เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ดวงชะตาได้โชคลาภของท่านนั้น จะดูในจุดที่ดี มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอโชคลาภ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขณะที่ตัวท่านอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวน อยู่ในสภาวะอารมณ์ขึ้นลง หงุดหงิดโมโหง่าย สิ่งนั้นจะทำให้ตัวท่านไม่พบเจอกับโชคลาภ ขอให้ท่านรับรู้ถึงเคล็ดลับนี้เอาไว้ ดวงชะตาที่ดี แต่ทุกครั้งที่มัวไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะอยู่กับจิตใจที่เบิกบาน และอยู่กับรอยยิ้ม สำหรับด้านสุขภาพ ชาวราศีสิงห์ในช่วงกลางเดือนมีนาคม จนถึงปลายเดือนนี้มีนาคมนั้น ชาวราศีสิงห์ทั้งหลาย ตัวท่านในตอนนี้หลีกเลี่ยงกับคำว่า การทำงานหนักไม่พ้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวของท่านทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ทำงานแบบหามรุ่มหามค่ำ ใช้พละกำลังที่มากเกินไป ใช้ความคิดใช้ตอนนี้ ต้องหักโหม การงานไม่ว่าจะในลักษณะใด ระวังตัวท่านนั้นจะเจ็บป่วย ล้มป่วย ระวังเรื่องการล้มหมอนนอนเสื่อให้ดี มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านได้ ท่านนั้นควรที่จะจัดสรรเวลาให้ลงตัวทำงานและควรมีเวลาพักผ่อน ต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไป อาจจะทำให้อาการไม่สบาย อาการหน้ามืด เพราะท่านระมัดระวังตัวท่าน หากได้มีส่วนตัวในลักษณะนี้ไม่สามารถทำอะไร ราศีสิงห์ได้แน่นอน ก็จบลงไปแล้วกับการทำนาย การพยากรณ์ดวงชะตา ราศีสิงห์ในช่วงกลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม ซึ่งภาพรวมท่านนั้นเด่นเรื่องการงานยิ่งนัก แต่เรื่องงานขอให้ท่านระมัดระวังการวางแผนการใช้เงินให้ดี ก็จะเป็นแค่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ดวงชะตาด้านการเงินของท่านจะกลับทิศกลับทางจะดีขึ้น ดวงชะตาชาวราศีสิงห์กับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงินดวงการงานของท่านเปิด สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ